ยกแรกถือว่ายังคู่ขี้สูสีครับออกอาวุธกันได้จะแจ้งดีครับทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอก ทันกันครับคู่นี้ Round 2 ยกที่2น้องๆหนูๆคนไหนอยากเรียนมวยไทย ก็ไปสมัครได้นะครับที่บูธมวยไทยต่างๆมวยไทยโบราณทั้ง4สายครับ มวยโคราชมวยลพบุรีมวยท่าเสาและก็มวยชายา ดูครับวงในตัวเล็ก โน้มตัวให้คู่ต่อสู้นั้นให้หนักครับ โอ้การกันแขน รัดแขนยอดเยี่ยม ขยับเข้าหา เพชรสุทัศน์ ถีบซ้าย ผ้าประเจียดครับหลุดนิดหน่อยกรรมการเนี่ยมัดให้บนเวทีครับผ้าประเจียดเป็นสิ่งสำคัญครับเป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งของนักมวยไทยและก็รวมไปถึงนักรบไทยในสมัยโบราณ มันเป็นความ กำลังใจยึดเหนี่ยวจิตใจครับเอาละครับตอนนี้คนละแข้งคนละหมัดเพชรสุทัศน์กับเบิกฤกษ์ เริ่มจะสนุกขึ้นมาเรื่อยๆครับโอ้โหจิ้มลำตัวเข้าขวาแม่เพชรสุทัศน์เบิกฤกษ์คนละเข้า ดีลูกนี้สวยครับเบิกฤกษ์ตีได้ไหมเพชรสุทัศน์ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา โอ้ยวางแข้งขวาสูงแม่คนละแข้งครับโอ้เพชรสุทัศน์เบิกฤกษ์จะไถไม่ได้ครับกรรมการต้องเตือนฮะโอ้กรรมการแยกเบรกได้สวยงามครับห้ามไถนาครับ จับได้ ปึ๊บต้องปล่อยฮะ วางแข้งขวาครับเบิกฤกษ์ เริ่มจะวางแข้งแม่นขึ้นเรื่อยๆ วางขวาเน้นๆอีกทีนึงครับแม่ดังตา วางหนึ่งจังหวะสองสวยครับเบิกฤกษ์เพชรสุทัศน์แข้งมาวางขวาอีกทีนึงไม่เนี่ยเบิกฤกษ์จับแม่ไถล้มไปฮะ เพชรสุทัศน์พยายามจะ วางแข้งขวาคืน แต่ว่าเบิกฤกษ์จับขาแล้วไถเททิ้งไปเลยโดนเทแบบนี้ มันเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดวางแข้งซ้ายครับเบิกฤกษ์วางแข้งขวาเพชรสุทัศน์ เอาละวงในตีได้ไหมตีเข้าขวาตีเข้าขวาเพชรสุทัศน์ตีเข้าขวา
ถือเป็นคู่มวยที่เล็กๆแต่สนุกครับคุณสมจิตคู่นี้
เล็กๆแต่ว่าดุดันครับ
เรียกว่าเล็กดีรสโตว่างั้น
แข้งขวาไม่แม่นครับเพชรสุทัศน์ วางแข้งวืดวาดไป วางแข้งขวาเบิกเลิก แกพอแกเตะขวาแล้วแกสืบเท้าเข้าไปใกล้ๆครับเตะไม่มีหลุด ในขณะเดียวกันเพชรสุทัศน์ก็พยายามขยับเข้าหา วางแข้งขวาโอ้โหวืดอีกทีหนึ่ง แม่ดูจังหวะสองครับตอนนี้ มีจังหวะสองแล้วก็มีจังหวะสามดึงให้ถึงโอ้ดึงก็ไม่โตเอาโต้ขวาทีนึง หมดยกที่สองครับพัก